โลกที่สดแสนสดใส และได้กลายเป็นเมืองที่ร้างว่างเปล่า และยังมีชายผู้หนึ่งที่ได้เข้ามาสู่เมืองเมืองนี้เพื่อทำภารกิจและพวกพ้องของเขาก็สวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาสู่เกม Tom Clancy The Division นะครับ เป็น episode ที่ ห้า แล้ว ห้า แล้วนะครับ
อ่าประมาณห้าแล้วนะครับตอนนี้
ประมาณห้า แล้วนะครับตอนนี้ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับกับเจอรี่ Just Do It นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเจอรี่แฟบเกมเมอร์นั่นเองครับผม
เจ้าเก่าครับผม
ก
just do it
็ ตอนนี้มีคลิปใหม่นะครับ คือ Hitman นะครับ อย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับ
ใช่ครับดูที่ Channel Fab Gamer ได้แล้วครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ
Hitman โอเคนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งสำหรับคุยเรื่องหนังนะครับ
เย้
ก็ Just Do It ได้เลยนะครับ ตอนนี้
ได้เลยครับมา just do it เรายินดีคุยทุกคอมเมนต์เข้ามาเม้นต์เนี่ยชอบเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยเข้ามาเลยวู้ฮู้
อืม ไปครับไปไปไปวันนี้เราจะมาทำ
ชอบ
mission นะครับ mission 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 ต่อจาก mission ที่แล้วนะครับเอ่อคนไฟลุกนะครับ
ต่อกันเลยเหรอโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ก็นี่จะเป็น
อ่ะ
mission level แปดนะครับ ชื่อ Broadway Emporium นะครับ
เอ็มโพเรียมครับผมแถวแถวพร้อมพงษ์
Emporium แถวๆพร้อมพงษ์
ใกล้ๆกัน
<laughs> Emporium
โอเคเราเข้ามาเลยเนี่ยโอ้โหรู้รู้เลยว่าเป็นห้างเอ็มโพเรียมนะฮะเพราะว่ามีสินค้าต่างๆนานาให้เลือกซื้อเลือกสรรเยอะมากมายไปหมด
นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไป search
แต่ตอนนี้ก็ได้ไฟไหม้ไปเรียบร้อยแล้วอันนี้เราต้องเข้ามา search ต่อเลยใช่ไหม
ครับ ใช่แล้ว
contaminated dollar bill
เพราะว่าตอนแรกก็
ง่ายๆว่าแบงค์ปนเปื้อนนะที่มันเปื้อนสารปนเปื้อนน่ะตามล่าให้ครบ
search for contaminate dollar น่าจะเป็น
มันเป็น
เงิน
dollar bill
น่าจะเป็นเงินนะมั้ง
เป็นแบงค์แบงค์
อ๋อ เป็นแบงค์
ปนเปื้อนสารปนเปื้อนอะไรอย่างงี้แบบโดนกัมมันตรังสีอะไรอย่างเงี้ย
นี่อะไรเนี่ย
อืม
มาทำอะไรกันตรงเนี้ย
ไหนเนี่ยไหนเนี่ยแบงค์เปื้อนอยู่ไหนอ๋อนี่ไงอยู่ที่เครื่องแคชเชียร์นี่เอง
แต่ละหนึ่งใช่ไหมอ๋อ นี่ไง เจอแล้ว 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 โอเค ก็ถ้าใคร ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ mission นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่มาถึงก็ยิงอย่างเดียวเลยนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บก็ต้องไปดับไฟ อันนี้พอพอดี พอดีเล่นไปแล้วหน่อยนึงก็เลย มาตรวจ contaminate กัน
พอดีเล่นไปแล้วหน่อยหนึ่งก็ลืมอัด
ใช่ครับ ใช
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
่ ใช่
เวลาเล่นดีๆลืมอัดทุกที เอาไงต่อ
เอาละครับตอนนี้
recover อ่ะไปกู้แบงค์คืนมา
recover ดอลลาร์
โอ้โห ไกลอยู่นะเนี่ย ไกลอยู่
ตามลูกศรไปเลยนะครับตอนนี้
โอ้โอโอ้โอ อันนั้นเพื่อนเต็มเลย
ข้างบนมี มีคนเยอะเลยนะครับ ในการเตรียมตัวยิงได้เลยครับตอนนี้ไปจับ ยิง
เย้ ปืนผมนี่แรงใช้ได้เลยเนี่ย เอาไป เอาระเบิดไปกิน อ้าวไม่ใช่นะมันชีวิต
<laughs> ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
เอ้ย
เดี๋ยววางกระเป๋าก่อนเราจะได้ไม่นั่นก่อน
แลกกันไป
มันจะได้มีเลือดขึ้นตลอดระวังระเบิดระวังระเบิดระเบิด มันระเบิดเพลิงซะด้วย
ฮิตแมนอัปเดตอะไรกันเนี่ย เอ้ย
ยิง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  เออ เออ
ไปยิงไม่โดนล่ะ ไอ้พวกนี้มันป้วนเปี้ยนจะดีจริง
ถังน้ำถังแก๊สระเบิดแน่นอน
ตายซะ
ระเบิดแน่นอน
โอ
ระเบิด้แน่นอน โอ้ยชิบปุ๊บหลบก่อน นะครับตอนนี้เราก็
ไหนไหนไหนไม่มันระเบิดกันวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย
เคลียร์เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ข้างหน้ากำลังมีเยอะแยะเลยอยู่ข้างบนชั้นสองชั้นสามสิไม่ใช่ชั้นสอง ยังไงมาละ เฮ้ยระวัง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 
โอ้โห
มันหยิบระเบิดมาแล้วมันหยิบระเบิดมาแล้ว นั่นแหละโยนไป
ระเบิดกันไปเอง
นั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละเยี่ยม
นั่นไง
นั่นไงละโดนเข้าไปแล้ว
นั่นไง นั่นไง
ตอนนี้ไฟกำลังลุกรอก่อน Search for contaminate dollar อีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ก็ search ไปแล้วทีหนึ่งเนี่ย แปลว่ามันต้องมีอะไรหลายๆที่
ต้องเสิร์ชอีกนะ ไม่งั้นคนจะเอาแบงค์ไปใช้ มั่วซั่วแล้วแพร่เชื้อกันไปอีก
แล้วก็จะมี นี่ไง ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงเจอละ
เราเป็นสายลับดิวิชั่นเราต้อง ทำลายทุกอย่างไม่ให้เหลือซาก
Contamination
อะไรอีกเนี่ย
Recover Recover Activate Sprinkler
เออสปริงเกอร์อีก
ไปเปิดสปริงเกอร์ครับ
เปิดน้ำหน่อย เล่นน้ำกันหน่อย เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้สงกรานต์เขาลดเวลาจากสี่วันเหลือสามวันแล้วนะเวลาเล่นน้ำกรุงเทพเนี่ย
ใช่ครับ
ปลัดบอกว่าลดเวลา
ประหลัดประหลัดใหญ่ครับประหลัดใหญ่
แม่ แทนที่จะแบบ เออปลัดใหญ่บอกว่าลดเวลานะ
เขาบอกเขาบอกว่าน้ำช่วงนี้ไม่มีน้ำ
น้ำไม่ค่อยมี
เออน้ำไม่ค่อยมีถ้าให้ประหยัดหน่อย
โอ้ย
แล้วก็บอกว่าไฟไหม้
น้ำไม่ค่อยมีครับ ก็ต้องประหยัดน้ำกันหน่อย ไม่ต้องอาบน้ำ
อ่าไฟ ไฟไฟไหม้ก็บอกว่าหยุดหยุดหยุดเผาป่ากันหน่อย อ่า บางทีมันก็ไม่มันก็ไม่ได้เผาอะนะ
<laughs>
<laughs> บางทีมันก็ติดของมันเองอะนะ ไปเลยไปเลย
ไอ้ป่าเนี่ยมันเวลามันเสียดสีกันเนี่ยนะมันต้นไม้อ่ะมันก็ เผาไหม้ได้เป็นธรรมดามันเสียดสีกัน
ใช่ อะไร activate sprinkler นี่หมามันเห่าหรือว่ามันอะไรวะเนี่ย
เป็นเสียงหมาเสียงปุ่มเออ
อ๋อ
เสียงเหมือนหมาเลยเนี่ย
<laughs> เสียงเหมือนหมาเห่าเลย
เลย อ๋อศัตรูครับพบศัตรู nearby
Defy Defy
อยู่ภายในพื้นที่ defend นะทีนี้มันละ
Defend
โอ้โห
Area ปกป้องพื้นที่นี้ไว้ ร้อยครับผม วันนี้เราจะไม่มาแบบที่แล้วนะครับเอ้ยไม่ไม่ไม่มาแบบคลิปที่แล้วนะเพราะว่า ตอนนั้นมีคนเข้ามาเสริมนิดหน่อยก็เลยทำให้
อันนี้เล่นกันแบบส่วนตัวนะฮะ
อันนี้เราเล่นกันส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเลเวลจะได้พอๆกันจะได้มีเวลาให้นั่นนิดหน่อย ลอยไปอีกหนึ่ง
เย่า หัวแตกกันไป อ๋อไปไหนกันล่ะ
ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยมันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นจะได้มันอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นเลย
อ่าฝั่งนู้นกันอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เยอะ
ย่อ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 
หัว headshot กันไปอื้อ
ตอนนี้เขาเล่นกันไปเลเวลสามสิบกว่าๆกันหมดแล้วนะครับพอเราไม่ค่อยได้เล่นกันก็เลย
ว่าเราค่อยๆไปครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ถ้าไม่อยากให้เกมมันจบไปด้วยความรวดเร็วก็ค่อยๆเล่น เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น
ใช่ไม่มีอะไรเล่นช่วงนี้เกมไม่มีอะไรออกเลย นะครับ Uncharted ก็ต้องรอกันไป เดือนนู่นนะเดือนเดือนพฤษภา ได้เล่นนะครับ
โอ้ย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 
ไม่เงี้ยโบกทีเนี่ยไม่เงี้ยเรา ไม่เงี้ยเรา
พวกนี้มันนักเผานี่หว่า
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโดนเผาโดนเผา
พวกนักเผานี่ไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
เก็บความลับไม่ค่อยได้เลยชอบเผาเพื่อน
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วางกระเป๋าก่อน
เอ้ย
วางกระเป๋าก่อน วางกระเป๋าเรียบร้อย โอ้ยนี่มันแน่นๆนี่หว่าตัวสีเหลืองนี่นะ มันจะโหดหน่อยตัวนี้
ตัวสีเหลืองก็หมดก็ไร้ค่าครับ
นี่ไง นี่ไงล่ะระเบิดแน่นอนระเบิดแน่นอนตูมเข้าไป
นั่นไง
Defend area มามามาเร็วๆเข้ามาข้างในก่อน
บอกแล้ว
เดี๋ยวต้องรอไอ้นั่นก่อน หมดซะละ มันให้ทำอะไรให้ search เฮ้ยนี่อะไรอะ
Medkit Medkit
สแกนอ๋อ ติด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  Repair repair down elevator
ให้โรยตัวลงไปตามช่องลิฟต์อยู่ไหนเอ่ยช่องลิฟต์อยู่ไหน
น่าจะอยู่ข้างบนนะเปล่า อ๋ออยู่ข้างล่างแล้ว มีสองทาง
โอเค แมว
เชบ
หล่อเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะ
ปั๊บโหลดปรื๊ดลงไปครับผมเชบ
อะไรเนี่ย Secure the area อีกเหรอยังมีอีกเหรอ
Secure area
โอ้นั่นไง
เรียบร้อยครับผม เฮ้ย มีนั่นด้วยเหรอเนี่ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย นั่นนี่หว่า
<laughs> ยิงไปโดนถังแก๊สมัน
คนชิกิ เหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระสุนละกระสุนต้องเป็นกระสุนระเบิดนิดหน่อย มา
ยิงที่ไอ้ถังแก๊สนั้นเยอะๆเกาะมันจะได้ร่วง
no no ยิงมันเลยนั่นแหละ ยิงมัน
นั่นแหละ
นั่นไงเรา ยิงเข้าไปดิ
เฮ้ย
ตูม
ไม่รอดหรอก
นั่นแหละยิงเข้าไป
โอ้ย
นั่นแหละ เกาะจะหมดแล้วเกาะจะหมดแล้ว
โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
วางวางวางนี่แล้ววางนี่แล้ว นั่นแหละเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
เอาละตอนนี้ยิงอัดเข้าไปเลยเกาะหมดแล้วเกาะหมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว
อ้อเรียบร้อย
มีอะไรให้แล้วเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย ไม่เอาดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
สูญสลายไปกับฟ้า
ไปชึบ ปาบเข้าไป แอบอยู่นั่นใช่ไหม
อุ้ย
ยิงเลยวังนั่นแหละเยี่ยมมาก เอาพังซะแล้ว ใครยิงวะ
ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อยู่ข้างบนหรือเปล่า
อยู่ไหนอีกตัวนึงเนี่ย
โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนู่นนู่นนู่นยิงมันดิ
โอ้ยตัวเหลืองด้วยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังนี่ยังไงเนี่ยโอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
เออเฮ้ยไปก้าวข้างหลัง
ไหนไหนไหนหลังไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้อ๋อมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไอ้โง่ ไปยืนตรงถังแก๊สทำไมล่ะน่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นมีมีรูปหัวใจด้วย
ยิงสิ
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ตายแล้วเปิดกล่องไอ้นั่นก่อนเปิดกล่องพยาบาลก่อนนี่นะ
ระเบิดไปสิ
นี่นะนั่นแหละ
อ้า และ
เรียบร้อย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 
งามแท้
เดี๋ยวรอเลือดมันเพิ่มก่อน
ตัวนี่ยังไงเนี่ยฮะอยู่ข้างบนใช่ไหม
เย้ ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย เอาละเต็มละ
ต่อใช้ปืนพกด้วยอ่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนั่นไงเจอตัวแล้วระเบิดแล้ว
ปืนพกก็ยิงระเบิดได้
เย
นะคร้ับ
mission complete
Locating
นะคร
แล
undamaged builds with
ับ
้ ว
original strain virus in that place was like looking for needles in a haystack.
เย้ภารกิจนี้ทำด้วยความรวดเร็ว เลยทีเดียว
Damned if you didn't pull it off.
สุดยอดภูกระดึง
I can't wait to get my hands on them.
รวดเร็วเลยทีเดียวคุณผู้ชม
Oh, and Agent?
มาแล้วครับกลับ Medical Wing กันดี
I'm buying the next round.
กว่า
Assuming there ever is one.
นี่อะไรเขาต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการอะไรเนี่ยคุณต้องการอะไร เฮ้ย
หมดแล้ว Medical Wing
Agent,
โอ้หิมะตกหนักมาก
that strain sample you secured told us a lot.
โอ้ใช่
I've prepared a report for posterity and the D C D. Have a look.
Talk to Jessica Kennan at the base ไป talk ไปคุยไปคุยกับอีเจสสิก้านะครับ เจสสิก้า ตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีข้อความอะไรบ้าง
Samples of the original green poison pathogen,
ก็
the ones we recovered off the currency used as a primary transmission vector, let us take a closer look at the virus's basic genome.
ภารกิจ นี้ก็เหมือน กับว่าไป ไปไปเก็บไป เก็บหรือไปสแกน ตังอะตังที่มีไวรัส อยู่นะครับ ที่มัน
What I found was clear evidence the bug had been manufactured.
มี ว่าง่ายๆ ก็คือ มันเป็น
There's genetic material there from a half dozen other pathogens,
ธนบัตรที่ ติดเชื้อ
ถูก
นะครับเรา
bolted on the
ต้องเลยครับ
ก็เข้าไปข้างใน
smallpox to make a more efficient killing machine.
เอาละครับผมธนบัตรติดเชื้อนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นชื่อนี้เลยธนบัตรติดเชื้อ ค้นหา ธนบัตรติดเชื้อ นี่ครับทอกับเจสสิก้าก่อน
There you are.
ให้เหยื่อ
Hey there, I... Give me a second. Yes.
Sorry, Doctor Kendall, but the sample's not producing results that...
Did you run them at room temperature?
มีอะไร
Uh, you said...
เจสสิก้า
I said room goddamn temperature.
Yeah, I'm pretty sure we're within temperature variances.
You know what? I'll do it myself. Just put it down and we'll both pretend this never happened. Hard to believe you can't find good help in the middle of a pandemic, right?
อุ้ย แมกนัม
Anyway, the good news is we are up and running on what you've brought in so far.
เย็บเย็บเย็บ
Doctor Ellis taking over the hospital wing was a lifesaver. Now I can focus on research. My wife always says I'm better with pathogens than with people.
Hospital Wing Life Saver
My ex-wife. Funny.
X Y funny
Anyways, you just keep doing what you're doing. We are halfway to a blueprint for a vaccine, and with your help,
ซื้อแมกนัมดีกว่า
we will get the rest.
อ่ะบูปินแม็กเซียบูปิน ให้เราไปทำอะไรหาพิมพ์เขียว อ้าวไม่ต้องเรียกพิมพ์เขียวด้วยวะ งงกับคนไทยเหมือนกันอ่ะ มันสีน้ำเงินกับสีเขียวมัน แตกต่างกันเยอะเลยนะ คนไทยเรียกพิมพ์เขียว เอาล่ะต่อไปเราก็อัปเกรดอะไรดีเอ่ย อืม Combat Medic Shock เป็น Quarantine ละกัน
Looks perfect.
Quarantine
อู
I can't thank you enough.
้
But I will bring you something from my wine rack.
เย้ new skill มาแล้ว เดี๋ยวดูกัน แป๊บนึงดูใหม่กันโอเค ตอนนี้เราก็ได้ skill ใหม่มาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ได้ปืนมาใหม่ด้วย เอ่อ view skill mod มัน โอเค อันนี้ก็แพ็ค Vertical Wing Upgrade Contaminate Area on the map ไวรัสแบบไวรัส เยียดเดอ เอาละครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบห้าแล้วนะ น่าจะปลดตรงกลางได้แล้วนะเนี่ย สล็อต สล็อต อ๋อ ต้องเลเวลสิบห้าก่อนสิเนาะ นี่ยังไม่สิบห้าเลย มาแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ แฟนเพจ KaoGamer แล้วก่
ตางๆนานา
็ Just Do It ด้วยนะครับ ต่างๆนานา
ครับผม อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ
ก็
Subscribe เก้า Gamer Thailand นี่ห้ามลืมเชียร์เลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะครับ
นะครับ ก็ต้องขอจบไปก่อนแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนแล้ว Bye bye see you again next time ยูฮู
Yeah.